มาถึงตอนที่ สิบสอง แล้วนะครับสำหรับ Solo Leveling Season 2 ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมมาได้เลยครับ แล้วจินอูก็สลับตัวกับเงาไปที่เกาะเชจูนะครับทำให้พวกฮันเตอร์เกาหลีต่างก็พากันงงว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ส่วนการถ่ายทอดสดก็หยุดชะงักทำให้ไม่มีใครทราบถึงสถานการณ์ข้างในนั้นเลย ซึ่งจินซอนก็บอกกับประธานโกว่าดูเหมือนในนั้นจะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น ประธานโกเลยสั่งให้เร่งตรวจสอบความปลอดภัยของพวกฮันเตอร์ ส่วนที่สถานีโทรทัศน์ก็กำลังวุ่นวายนะครับเพราะตอนนี้เขาไม่สามารถออกอากาศได้ เนื่องจากกล้องที่ใช้ถ่ายทอดสดตอนนี้เกิดขัดข้อง จากนั้นจินอูก็สั่งให้ไอออนใช้ skill ยั่วยุ แล้วให้อีกริดแนะนำทีมเข้าต่อกรกับพวกมดโดยมีเจ้าเขี้ยวนะคอยคุ้มกันคนอื่นๆอยู่ด้านหลัง ส่วนคนอื่นๆต่างก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเจ้าพวกนี้มาจากไหน และจินอูทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ จินอูก็บอกว่าจะอธิบายทีหลังเดี๋ยวเขาจะรักษาบาดแผลให้กับทุกคนก่อน จากนั้นก็ป้อนยาให้กับทุกคนทำให้บาดแผลนั้นหายไปจนหมดสิ้น จากนั้นจินอูก็ป้อนยาให้กับแฮอิน แต่ยากลับไม่ได้ผลนะครับก่อนที่จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาว่าระดับเลือดของเธอนั้นต่ำเกินไป ซึ่งตอนนี้ออร่าของแฮอินก็เริ่มอ่อนลงเรื่อยๆ จินอูเลยบอกว่าพวกเขาจะต้องรีบออกไปเดี๋ยวเขาจะเปิดทางให้เอง แต่แล้วพวกมดก็แห่กันมาเพิ่มนะครับ ซึ่งจำนวนก็เยอะเกินกว่าที่จะฝ่าออกไปได้ ส่วนทางด้านสมาคมฮันเตอร์ก็กำลังวุ่นวายเพราะการสื่อสารทั่วทั้งเกาะล่ม ซึ่งมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่มดสีดำปรากฏตัวขึ้น ประธานโกจึงสั่งให้รีบซ่อมแซมระบบสื่อสารโดยด่วน แล้วแจ้งทีมแพทย์กับทีมกู้ภัยให้พร้อมปฏิบัติงานทันทีก่อนที่ประธานโกจะบอกกับจินซอน ว่าเขาไม่เคยรู้สึกเกลียดร่างกายกับหัวใจของตัวเองมากเท่านี้มาก่อนเลย เพราะต่อให้ตัวเขาไร้ประโยชน์ แต่เขาก็ยังอยากจะต่อสู้ร่วมกับพวกเขา และภาวนาให้พวกเขานั้นปลอดภัยกันทุกคน ส่วนทางด้านจินอาที่ดูการถ่ายทอดสดกับแม่ก็โมโหนะครับที่การออกอากาศหยุดกลางคัน แถมทีวีก็ยังมาเสียอีกทางด้านฝั่งญี่ปุ่นและเอจิก็ได้รายงานกับมัตสึโมโตะว่าสัญญาณชีพของโกโตะนั้นได้หายไปแล้ว ซึ่งถ้าดูจากเนื้อหาการสื่อสารก่อนหน้านี้บอกกับสัญญาของศัตรูที่แข็งแกร่งโผล่มาชั่วขณะคิดว่าคณะจะถูกจัดการแล้วมัตสึโมโตะก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าโกโตะจะถูกจัดการ และสงสัยว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นที่เกาะนั่นกันแน่ จากนั้นพวกทหารเงาก็ต่อสู้กับพวกมดอีกรอบนะครับจินอูก็บอกว่าระดับอีกิกับไอออนยังพอสู้ได้ แต่พวกทหารราบดูจะด้อยกว่าเล็กน้อยซึ่งเขาก็อยากเพิ่มกำลังรบอยู่หรอก แต่สถานการณ์ที่มีคนจับจ้องขนาดนี้คงไม่เหมาะก่อนที่เขาจะบอกกับทุกคนว่าขืนเป็นแบบนี้มีแต่จะแย่ลง ซึ่งต่อให้ต้องฝืนเขาก็จะเปิดทางให้เอง จากนั้นก็ให้พวกเขาตามหลังเจ้าเขี้ยวไป ส่วนพวกทหารตัวอื่นก็จะคอยกันพวกมดให้ ซึ่งถ้ามีตัวที่หลุดรอดเข้ามาโจมตีได้ก็ให้พวกเขาจัดการด้วย พวกเขาก็บอกว่าเรื่องแค่นี้ไว้ใจได้เลย แต่แล้วเจ้าตัวสีดำก็กลับมานะครับทำให้พวกเขางงว่ามันกลับมาได้ยังไง หรือว่าโกโตะจะถูกจัดการไปแล้ว จากนั้นมันก็แผ่ออร่าอำมหิตของมันออกมา ก่อนที่มันจะบอกว่าข้างนอกไม่มีราชา ตรงนี้มีอยู่ไหมผู้ที่ถูกเรียกว่าราชา แต่แล้วจินอูก็เดินเข้าไปเผชิญหน้ากับมันนะครับ มันเลยถามว่าเขาเป็นราชาของพวกมนุษย์งั้นเหรอ จินอูก็พูดกับมันว่าเป็นแค่แมลงแท้ๆ แต่กลับพูดได้ด้วยแฮะ ซึ่งมันก็สัมผัสได้ถึงออร่ารุนแรงที่ออกมาจากตัวจินอู แต่จงอินกับยุนโฮก็คิดว่าต่อให้เป็นจินอูก็เถอะถ้าสู้กับเจ้านั่นก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า จากนั้นกล้องก็กลับมาใช้งานได้นะครับพวกเขาจึงรีบออกอากาศทันทีทำให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้คนที่สู้อยู่ก็คือจินอูส่วนจินอาก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าจินอูจะไปที่นั่นและที่บอกว่าจะออกไปข้างนอกแป๊บนึงก็คือแบบนี้เองเหรอแต่นั้นประธานโกก็ดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่นะครับที่จินอูอยู่ที่นั่นซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเขาไปที่นั่นได้ยังไงแต่ก็มีแต่จะต้องเชื่อใจเขาเท่านั้นจากนั้นเจ้ามดมันก็ต่อยจินอูเข้าไปหมัดหนึ่งซึ่งพลังในการต่อยก็รุนแรงเอามากๆนะครับจงอินกับยุนโฮก็บอกว่าเป็นสายเวทแต่กลับเข้าไปประชิดแบบนั้นดูถูกมันมากเกินไปเลยโดนเข้าไปเต็มๆแต่และจินอูกลับไม่เป็นอะไรสักนิดนะครับก่อนที่เขาจะตึงร่างของมันเอาไว้แล้วก็ต่อยเข้าไปเต็มๆมานุอุก็ถามกับยุนโฮว่าเขาเป็นสายเวทจริงๆหรอยุนโฮเลยบอกว่าเขาก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วไม่นึกว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดนี้ส่วนจินอูก็บอกว่าทนทายาทน่าดูเลยเป็นเพราะมีเปลือกงั้นเหรอก่อนที่ทั้งคู่จะแลกหมัดกันอย่างดุเดือดนะครับนักข่าวก็บอกว่านี่มันการต่อสู้อะไรเนี่ยแรงเองอย่างเขาแค่ยืนให้ได้ก็เต็มกลืนแล้วแถมขึ้นพลังเวทอย่างเนี้ยก็เล่นเอาสติแทบหลุดส่วนเจ้ามดก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าจินอูจะต่อกรกับมันได้ก่อนที่มันจะถูกจินอูต่อยกระเด็นซึ่งมันก็ไม่เข้าใจว่าเป็นไปได้ยังไงเจ้ามนุษย์นี่มันเป็นใครกันแน่ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าไปอีกรอบแต่ก็ถูกจินอูซัดอีกตามเคยแต่แล้วมันก็ได้ปล่อยอาวุธลับออกมาจากปากของมันเล่นงานไปที่หน้าของจินอูทำให้เขาโดนพิษนะครับซึ่งมันก็บอกว่านี่เป็นพิษร้ายแรงที่ทำให้เข้มข้นด้วยพลังเวทเป็นพิษที่มันดูดซับมาจากสิ่งมีชีวิตในทะเลบริเวณนี้แต่มันก็บอกว่าพิษนี้จะทำให้จินอูเคลื่อนไหวไม่ได้อีกตอนนี้เขาก็จบสิ้นแล้วก่อนที่มันจะโจมตีใส่จินอูจากนั้นภาพก็ตัดมาทางฝั่งญี่ปุ่นซึ่งมาซึโมโตะก็ได้รับรายงานจากเลอิจิว่าพวกเขาเสียคนไปเจ็ดจากสิบคนและจากนั้นก็ยังพบปฏิกิริยาที่แข็งแกร่งอีกครั้งใกล้กับปากของปล่องภูเขาไฟคาดว่าน่าจะเป็นตัวที่จัดการกับโกโตะมาซึโมโตะก็สงสัยว่าสู้กับโกโตะแท้ๆทำไมมันถึงยังรอดได้แถมกำลังกลับไปที่รังอีกมันเป็นเพราะอะไรเลอิจิก็บอกว่าไม่ทราบมันอาจจะมีเป้าหมายบางอย่างมันก็กลับรังไปเพราะบาดเจ็บมาซึโมโตะเลยคิดว่าพวกเขายังมีโอกาสชนะและสั่งให้รีบไปรับตัวคนที่รอดชีวิตทั้งสามมาและหลังจากที่พวกเขาไปรวมพลกับทีมจู่โจมสองที่อยู่กลางทะเลก็ให้เดินหน้าโจมตีทันทีจากนั้นก็ตัดภาพกลับมาที่จินอูนะครับซึ่งเขาก็รับการโจมตีของเจ้ามดเอาไว้ได้และต่อยมันกลับไปจนกระเด็นซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าจินอูนั้นมี skill ที่สามารถลบล้างพิษได้ทุกอย่างและเขาก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะค่าประสาทสัมผัสที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่าถึงทำให้เขาอ่านความรู้สึกของมันได้และตอนนี้มันก็กำลังร้อนรนซึ่งทางเขาเองก็เช่นกันเลยคิดว่าต้องรีบจบเรื่องนี้ให้ไวที่สุดเมื่อทำอะไรจินอูไม่ได้นะครับเจ้ามดมันก็ได้แสดงพลังที่แท้จริงของมันออกมาจินอูเลยเรียกดาบสั้นของจักรพรรดิอสูรออกมาใช้จากนั้นทั้งคู่ก็ซัดกันอย่างดุเดือดนะครับซึ่งความเร็วของจินอูก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ามันเลยแถมยังเร็วขึ้นเรื่อยๆอีกและความเร็วของทั้งคู่ก็เล่นเอาคนอื่นๆมองตามไม่ทันนะครับขนาดยุนโฮที่มี skill การมองเห็นก็ยังตามไม่ทันจากนั้นจินอูก็โจมตีด้วยท่ารัวดาบก่อนที่จะถูกมันจับกดลงกับพื้นซึ่งในขณะที่กำลังจะถูกมันจัดการจินอูก็ได้ทำการอัปเกรด skill รัวดาบจากนั้นก็โจมตีใส่มันจนร่างของมันขาดเป็นชิ้นๆแต่แล้วร่างกายของมันก็สามารถฟื้นฟูได้นะครับจากนั้นมันก็พยายามจะหนีแต่ก็ถูกจินอูตามไปจัดการทำให้มันเคียดแค้นจินอูมากนะครับก่อนที่มันจะสั่งให้พวกมดโจมตีจินอูเลยเรียกทหารเงาออกมาจัดการกับพวกมันจนราบคาบซึ่งเจ้ามดมันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกันทั้งที่มันน่าจะเกิดมาแข็งแกร่งกว่าผู้ใดและกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างมันผู้ที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเพื่อมุ่งไปสู่จุดสูงสุดและมันต่างหากที่ควรจะเป็นราชา จากนั้นมันก็คิดจะบินหนีนะครับแต่ก็ถูกจินอูตึงร่างเอาไว้แล้วก็ใช้ skill โลดาบเพื่ออัปเกรดขึ้นจากการกลับมาลงได้ในที่สุดส่วนพวกมดที่เห็นว่าราชาของพวกมันตายก็ได้พากันหนีทำให้ศึกนี้จบลงด้วยชัยชนะของพวกเขาจากนั้นจินอูก็รีบมาดูอาการของแฮอินซึ่งออร่าของเธอก็ใกล้จะดับเต็มทีจะมัวเสียเวลาไม่ได้อีกแล้วยุนโฮกับจงอินก็บอกให้รีบออกจากที่นี่ข้างนอกมีฮอสลับรับตัวกลับจอดรออยู่แต่จินอูก็คิดว่าเธอคงจะทนไม่ไหวก่อนที่เขาจะนำน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตที่รักษาโรคหลับลึกของแม่เขาป้อนให้เธอแต่แล้วมันก็ไม่ได้ผลนะครับเพราะมีแจ้งเตือนขึ้นมาว่าอยู่นอกเหนือขอบเขตการรักษาแต่ถ้าจะออกไปด้วยวิธีปกติก็คงไม่ทันการแถมการใช้ skill สลับเงาซ้ำก็ต้องรอ cooldown ทำให้ตอนนี้จินอูมืดแปดด้านไปหมดคิดไม่ออกเลยว่ายังจะพอมีทางไหนอีกบ้างแล้วเนื้อหาใน Solo Leveling Season 2 ตอนที่ สิบสอง ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งใครที่ชอบอยากดูต่อต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราขอสำหรับคุณตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ